ขอกราบสวัสดีครับญาติธรรมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นะครับ เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท นะครับ ก็จะขออนุญาตพาท่านนั้นเข้าไปวัดเข้าวานะครับ ในช่วงการเข้าพรรษานี้นะครับ ก็มีงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ครับ ณ วัดป่าสักคำนะครับ ที่ ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ ที่แห่งนี้นะครับก็จะมีงานบุญครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ปั้นองค์พระเจ้าทันใจ เก้า องค์ เก้า วันครับ โดยงานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ และส่วนวันที่ สิบนะครับก็จะเป็นการ
ช่วงนี้นะคะเราก็เริ่มเข้ามาดำเนินการในการจัดสถานที่
บวงสรวงครั้งยิ่งใหญ่ครับ
แล้วก็ปรับปรุงอะไรเป็นบางเป็นที่ใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่คณะที่จะมาก็จะมีทีมใบสีอะค่ะ ก็จะเริ่มเข้ามาทำกันวันที่เก้าแต่กิจกรรมใหญ่ที่จะทำใบสีกันเนี่ยจะเริ่มประกอบกันวันที่สิบ ตอนเริ่มกันตั้งแต่วันที่สิบตอนเช้า และจนถึงเช้าวันที่สิบเอ็ดเราก็จะมีพิธีบวงสรวง บวงสรวงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มทำการปั้นพระองค์แรกก็คือวันที่สิบเอ็ดตอนเช้า เป็นองค์แรกที่เราได้ดำเนินการกันเป็นพระปางเปิดโลกนะคะ
พระปางเปิดโลกค่ะ
แล้วเราก็มีเนี่ยค่ะญาติธรรมทั้งหลายของเรามาคอยช่วยให้การสนับสนุนในช่วงนี้กันนะคะ
ขอเชิญชวน
เชิญชวนนิดนึงครับเชิญชวน
ค่ะขอเชิญชวนพี่น้องทุก ที่อยู่ทุกทั่วสารทิศค่ะไม่ใช่แต่พะเยานะคะที่เห็นคลิปนี้ค่ะขอเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมทั้งลำปางทั้งเชียงรายค่ะขอเชิญชวนที่จะมาร่วมบุญในการปั้นพระเก้าองค์ค่ะ พระปางปลดโลกหนึ่งแล้วก็พระปางชนะมารอีกแปดองค์ค่ะ ซึ่งไม่มีที่ไหนแล้วค่ะ ที่จะปั้นได้ทั้งเก้าองค์ครั้งในครั้งเดียวนี้ค่ะเชิญนะคะทุกท่านค่ะ
ผมขออนุญาตถามคุณนายนิดนึงครับอานิสงส์ที่ได้มาร่วมทำบุญและมีอะไรบ้างครับ
อ่าอานิสงส์ที่ได้มาร่วมกันในครั้งนี้นะคะ หนึ่งเราก็ต้องการที่จะทำให้เป็นบำรุงพระพุทธศาสนาของเราเพื่อที่ ดำรงไว้ สืบต่อกันไปอีกนานนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ รำลึกถึงหลวงปู่ทองค่ะ วัดพระธาตุศรีจอมทองของเราด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เข้ามาที่นี่ที่นี่คือวัดป่าสักคำอะค่ะอยู่ตรง ตรงถ้าหลักจริงๆก็อยู่ตรงข้ามค่ายทหารแต่นี่อยู่ในเขตของตำบลท่าวังทองทางเข้ามาก็ ก็ขับมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวก็เจอป้าย รู้สึกว่าร่มรื่นสงบดีค่ะแล้วก็ เอ่อเขากำลังจะมีบุญใหญ่กันที่จะสร้างพระจำนวนเก้าองค์ในวันวันที่สิบเอ็ด ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวพะเยานะคะ ที่ที่อยู่ในเขตของอำเภอเมืองพะเยาหรือว่าต่างอำเภอที่ได้เห็นคลิปนี้มาร่วมกันสร้างบุญกับพระ ปางอะไรนะคะปางเปิดโลก
ปางเปิดโลก
ค่ะ แล้วก็ปางชนะมารรวมทั้งหมดเก้าองค์นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาร่วมงานอันสำคัญนี้ด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงครับครับรู้สึกยังไง
อ่ารู้สึก
ค่ะ รู้สึกเออ
อิ่มบุญ
อิ่มบุญรู้สึกแบบ
ตื้นตัน
คนตื้นตันแทนชาวจังหวัดพะเยามากเลยค่ะเพราะว่า วัดนี้อะจะเป็นวัดแรกที่แบบว่าสร้างพระเก้ารูป เก้า
เป็นการปั้นนะครับ
ในการปั้นนะคะการ
ปั้นมือ
ปั้นมือเก้ารูปเก้าวัน ภายในครั้งเดียวที่วัดเดียว
และและไม่เคยมี
ค่ะ และซึ่งไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน
เจ้าภาพ
ที่ล้านนายังไม่เคยมี
นะคะ ค่ะที่ล้านนายังไม่เคยมี
มีเจ้าภาพใหญ่จากเชียงใหม่
แล้วก็ก็เลยแบบรู้สึกตื้นตันแทนชาวจังหวัดพะเยาค่ะเลยอยากให้ชาวจังหวัดพะเยาเข้ามา ร่วมงานพิธีบุญใหญ่ครั้งนี้ซึ่งงานจะเริ่มในวันที่
บุญใหญ่ สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ตอนเจ็ดโมง
ตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาค่ะก็จะเริ่มงานบวงสรวงซึ่งจะมีพิธีบายศรีซึ่งใหญ่มาก
วันที่สิบ
ๆวันที่สิบใช่ไหมคะวันที่สิบค่ะ
อ้าวเขาบอกวันที่สิบเอ็ด
เมื่อกี้ บอกว่าวันที่สิบเอ็ดค่ะ
สิบคือต่อเนื่องครับ
อ๋องานต่อเนื่องจนถึงวันที่ยี่สิบใช่ไหมคะ
วันที่สิบเอ็ดนี่คือปั้นใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อค่ะยังไงก็เชิญชวนชาวพะเยามาร่วมค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นเอ่อเครดิตตัวหนังสือไว้ให้แล้วกันนะครับว่ามีวันไหนยังไงนะครับครับผม
ค่ะ
เพราะว่าท่านตื่นเต้นในพลังบุญ
<laughs>
เอ่อสาธุสาธุสวัสดีครับสวัสดีครับ
สา ธุค่ะ
ขอเชิญพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลครับบวงสรวงวันที่สิบนะครับแล้วก็สร้างพระวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้านี้ครับวัดป่าสักคำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ